วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง แถลงความคืบหน้า "คดีแตงโมนิดา" หลังผลนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมได้มีการสรุปอย่างเป็นทางการและส่งมาประกอบสำนวนคดีให้กับพนักงานสอบสวนและได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับ ห้า บุคคลบนเรือคือปอ โรเบิร์ต แซน จ๊อบ และกระติก โดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งได้กล่าวอีกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนที่เป็นกุนซือแน่นอนหนึ่งคนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ในข้อหาให้การเท็จยุยงส่งเสริมให้กระทำความผิดทำลายหลักฐานมีความเกี่ยวข้องคอยให้คำแนะนำกับห้าบุคคลบนเรือแต่ขอยืนยันว่าไม่ใช่ทนายตั้มอย่างแน่นอน
ข้อหาที่ผมบอกไงว่าข้อหาบางข้อหาที่เราจะแจ้งกับใครได้เนี่ย แต่ที่บอกเลยว่าทุกผู้ชายทุกคนพูดเลยว่ามันเหตุการณ์มันอยู่บนเรือของคนห้าคนนะครับ เราเรียกคนที่เกี่ยวข้องก็คือคนที่เกี่ยวข้องในเรือเนี่ยมาสอบสองสามครั้งต่อ ต่อคนเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าในบางครั้งที่ผมพูดตั้งต้นแล้วว่า มีข้อมูลที่จริงและไม่จริง ข้อมูลที่ไม่จริงนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเท็จแล้วก็เป็นเข้ารูปคดีนะครับและเข้าข้อหา และไม่สอดรับสอดคล้องกับรูปคดีที่เราตั้งสมมติฐานไว้ในเรื่องของ การทำผิดบนเรือเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดเราต้องแจ้งข้อหา ประมาณนั้นฉะนั้นบางคนอาจจะมีแจ้งและไม่แจ้ง แล้วแต่แล้วแต่ พยานแล้วก็คำให้การ
จะมีแจ้งข้อกล่าวหาคนที่เป็นกุนซือเพิ่มไหมคะ
ยืนยันว่ามีครับ แต่ไม่ใช่ทนายตั้มแน่นอน
อีกกี่คนนะคะที่จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
เบื้องต้นพนักงานสืบสวนสอบสวนว่าเห็นตอนนี้หนึ่งคน พยานหลักฐานมีเพียงพอ
อืม
หนึ่งคน
ค่ะพอจะ
แต่ยืนยันว่าไม่ใช่ทนายตั้ม
ค่ะพอจะทราบข้อกล่าวหาไหมคะ
ก็ บอกได้เลยก็คือมาตราหนึ่งแปดสี่คือเป็นผู้ใช้ นะครับให้การกระทำผิด แล้วก็ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งแปดสี่ก็ใกล้เคียงกับที่ที่ บุคคลที่โดนข้อหาไปเบื้องต้นที่เกี่ยวข้องกันในคดีนี้ก็จะไม่เพี้ยนกันเท่าไหร่นะครับก็สอดรับกันไป มีครับยืนยันว่ามีเร็วๆนี้ครับวันสองวันจะขอหมายจับจากศาล
เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าลักษณะของรูปคดีเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทหรือไม่ทางพลตำรวจตรีอุดรได้ระบุว่าอุบัติเหตุหากเป็นการกระทำโดยบุคคลก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทแต่หากเป็นการกระทำโดยเจตนาก็เข้าข่ายเป็นฆาตกรรม ดังนั้นในกรณีที่มีการขับเรือและมีคนตกเรือไปซึ่งการกระทำดังกล่าวก็เป็นการกระทำโดยประมาทคดีดังกล่าวไม่ได้ทำการง่ายๆและขอยืนยันว่าตำรวจจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดทำงานกันอย่างเต็มที่ไม่มีสินบนและไม่ได้ทำเพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้กับใครซึ่งตอนนี้รูปคดีเหลือผู้ต้องหาคนสุดท้ายคิดว่าจะออกหมายจับภายใน หนึ่งถึงสอง วันถ้ามามอบตัวก่อนจะถึงวันกำหนดคดีก็คิดว่าจะสรุปสำนวนคดีได้ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นับจากวันที่แตงโมเสียชีวิต